แล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เนี่ย อย่าจับไฟ ใช่ ใช่ เดี๋ยวไฟช็อตเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว เร็ว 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 เน่ เน่ เน่
อาหารเที่ยงเรามาแล้ว ไม่รู้อาหารเที่ยงว่าอาหารสาย <laughs> อาหารสายนั่นแหละของแก มนุษย์เร็วๆ หน่อยนะ หิวแล้ว <laughs> หิวแล้วนะมนุษย์ <laughs> ว้า มนุษย์ ฮะ ไหนนะอาหาร ได้เวลากินอาหาร
เดี๋ยวมันตาลายมา เดี๋ยวนี้ตาลายเดี๋ยวนี้
เออ เผื่อตาลายเลยมั้ง ถูกไหมลูก
พี่น้ำ พี่น้ำ
มาแล้ว ลงมาแล้ว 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 ไอ้จ้า โอ้ย น่ารัก เอ้ย อยากไปถูกถูก งาบ ทำไมไม่กินน่ะ ยอกเวลาวัน <laughs> ไหน
เดี๋ยวเขาเวลาไปวันนี้ละ
อาหาร อาหาร อย่าทำให้ข้าโมโห โอ้ย อย่า น้ำสดมานี่ อาหาร เออ อาหาร อาหาร กูทุลักทุเลชิบหาย <laughs> อาหาร มึงอย่าให้กูโกรธนะ กูจะได้กินเด็กแถวนี้แหละ <laughs> งาว อาหาร อาหาร เริ่มจะโมโหแล้วนะ เข้าปากแล้วเรียบร้อย
เออ มา
กว่าจะได้แตกเนื้อ กว่าจะได้แตกเนื้อ อร่อย
<laughs>
โน่ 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 น้องๆ จ๋า อาหารอยู่ทางฝั่งนู้น แถวนั้น โอ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่มีใครไหน
เสื้อดำมีไหม เสื้อดำ
ไหนวะ โอ้ หนูไม่เห็นเลย โอ้ เดินเฉยนะนะเดา กูก็สรุปเป็นเสือว่าเป็นเต่านี่ อ้าย เป็นเต่านี่กันนะ อาหารเน่าพอดี
หิวแล้ว หิวแล้วนะ เสือน้อย
โอ้ ตาขึ้นมาอยู่ดู
ด้วยมาเลย โนนอนทางอาลาชี มึงไม่เห็นอาหารมึงอะ <laughs> นอนกันทางอาลาชี ยังไม่กินนะ
ดู ตัวดู ตัวดู
โอ้ย กว่าจะถึงยอดเขาหิมาลัย
เดี๋ยวมันขึ้นนี่
กว่าจะถึงยอดเขาหิมาลัย อาหารกูก็เน่าพอดี
เสือขี้คร้านจังเลย
โอ้ย วันนี้ทำไมเป็นวันขี้คร้านวันนี้
สโลโมชั่นจังเลย
สโลโมชั่นเดินอึดอัดยืดยัดจังเลย ข้ามาแล้วจ้ะ งาบ เอา เอา แล้วมึงจะเล่นกับกูอีก เอา
จะเอาจริงเหรอ จะเอาไหม
จะเอาเหรอ อ้ำได้แล้ว
เสือนี่ขี้เกียจเนาะ
<laughs> ตามหลักแล้วแมวไม่ว่าแมวอะเสืออะไรเงี้ย มันจะนอนประมาณนี้ มันจะไม่เล่น กูน้องห้อยตองเตงตองเตงตองตุ้ง ที่รักเข้ามาแล้ว
คำเดียวก็เสียวได้ เอาเลย เอาเลย
เมื่อไหร่กูจะได้กินในเสือ <laughs> ที่รักกินหน่อยนะ เขามาไม่ไหวเขามายั่วแล้วนะ เขามายั่วแล้วนะตัวเอง งับเขาหน่อยไหม
ตัวนี้น้องสวยจัง ตัวใหญ่แต่เพื่อนเลย
โอ้ยกูไม่สนละอาหารกูสนแต่จะนอนไง กูสนแต่จะนอนกูนอนต่อแล้วกูห้อยไปเถอะอาหาร ทำไมวันนี้แมวซึมจังเลยไอ้เสือซึมจังเลย ไม่มีใครกินนะอ้วกินให้ก็ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหันหลัง ที่รักหนูห้อยตรงเองอยู่นะ ไม่มีใครงับนะ โอ้ยกว่าจะได้กิน
ฉลาดตา
ชาลาชา ทำไมวันนี้รู้สึกไม่อยากอะไรเลยไอ้ตัวข้างล่างนั่นน่ะ <laughs> ไม่อยากอะไรเลย
เดี๋ยวบักเดียวเดียวจะ
วันนี้เป็นวันที่เสือเศร้าซึมโคตรจะเห็นเลยบังอยู่ต้นไม้ เศร้าซึมจังเลย เอ๊ะกดเต้นหยงหยงอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเลยไง เต้นหยงหยงอยู่ตรงนี้ ฮ่ากินฉันซะหน่อยนะ ไอ้นกเอวเอวเอวมาแล้ว อารมณ์หมดอารมณ์จะกิน <laughs> หมดอารมณ์จะกิน โอ้วันนี้เสียอารมณ์แบบว่าอะไรวะง่วงอะ อารมณ์ห่วงนะคะ เหมือน อยากกินหน่อยไหม
ตั้งตาก่อนตั้งตาก่อน
ไม่มีแรงกระโดดแล้ว จับโยนลงน้ำมาจบแล้ว นายทำหน้าอะเสือ เสือมีอารมณ์อิ่ม
นี่
เขาไม่กินแล้ว โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเสือไม่มีการกินอะไรเลยอ่ะ
ไม่วิ่งเลยนะ
เพิ่งเห็น